สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พามาดูนาที่เกี่ยวเสร็จแล้ว เห็นไหมมีแต่ตอ มีแต่ตอฟาง วันนี้อากาศดีเย็นสบาย นี่นาเรามีภูเขาด้วย ดูก้อนเมฆ ก้อนเมฆตรงนั้นก้อนเมฆใกล้กับภูเขา เดี๋ยวจะพาเดินไปดู นาเราติดภูเขา ถือกล้องก็ไม่เที่ยงเลย ถือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงจีมันบ่ายโมงเนี่ยเนาะ นี่ข้าวตากตากข้าว ข้าวตากตากข้าว มาเบิ่งสาวผู้ไทยขุดปูได้ปูบ่ ปูมันจีเงียบเอาเด้ Be careful be careful เพิ่นน่ะ เพื่อนบอก ระวังเพิ่นว่าระวังมันจิงับเอาเพิ่นน่ะ ได้ไหมตัวใหญ่บ่
ได้แต่มันอยู่ลึก
มาเบิ่งผู้สาวจับปูขุดปูเด้ จกสุดแขนเลยว่ะ
เลิก
เลิกแห้ง ได้บ่อันนั้นบ่ ตัวใหญ่ ตัวแม่ตัวผู้ตัวอำ ได้แล้วหนึ่งตัว
ผมก็เป็นตะไคร้ตก
อย่ามันตก ถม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  ย่านตกเลยอย่าเป็นโทษเนาะ ให้ดูภูเขาอีกรอบหนึ่ง พุ่นนะ งามจะดี มีข้าวด้วย เจออีกแล้วพุ่นเจออีกหูหนึ่งพุ่น หูมัน ใครไม่เคยขุดดูไว้นะ <laughs> เราก็ไม่เคยขุดนานแล้วเด้อ บ่มีแห้งขุดแล้ว เมื่อย ไปดูผู้สาว สาวผู้ไทยขุดกระปูได้เบิ่งทางนี้ นั่งคุกเข่าอย่างดีเด้
เจ็บแขนเนาะ
บัง อ๋อ ได้ปะ ได้แล้วได้แล้ว